สวัสดีค่ะเนาะค่ะ สวัสดีเนาะค่ะ มื้อนี้เพชรพารวยได้มาอยู่บ้านป่าคาวเนาะค่ะ หมู่ 9เนาะค่ะ ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยก็มา พอดีมาพ้อร่างทรงเนาะค่ะ ร่างทรงน้องผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยก็มาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ มาได้ทันคลิปนิดเดียวเนาะค่ะ ที่ถ่ายให้เห็นนี่เนาะค่ะ สิให้เบิ่งข้างอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คือว่าเพชรพารวยมาได้คลิปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีๆเพิ่นก็ได้รำ เพิ่นทรงขึ้นเนาะค่ะเนาะ เขาเปิดเพลงให้นางรำ เขารำเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยคือมีองค์เข้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมารำอยู่หางเรือโบราณตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมารำ แต่เพิ่นก็บอกเลขเนาะค่ะเนาะ เพิ่นรำแล้วเพิ่น เพชรพารวยก็ถ่ายได้หน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ว่ามีตัวเลขให้อยู่เด้อค่ะ มีตัวเลขให้อยู่ ก็เพิ่นก็ปล่อยตัวเลขให้เนาะค่ะเนาะ น้องผู้นี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาจากไสเนาะค่ะเนาะ ก็เพิ่นมีองค์เนาะค่ะ เพิ่นมีองค์ พอเปิดเพลงรำปึ๊บ เพิ่นก็เข้า องค์เพิ่นก็เข้าเนาะค่ะเนาะ องค์เพิ่นก็เข้าอยู่หางเรือฝั่งนั้นเนาะค่ะ หางเรือนี่ค่ะ อยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ หางเรือฝั่งนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เพชรพารวยก็ได้ถ่ายแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าได้ตัวเลขให้อยู่เนาะค่ะเนาะ ได้ตัวเลขให้ FC อยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขอยู่ท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะ อยู่ท้ายคลิปคือว่า ไปเบิ่งตอนเพิ่นองค์เข้าเนาะค่ะ องค์เข้าแล้วก็เพิ่นเขียนตัวเลขใส่จานเนาะค่ะ ใส่จานให้ FC ไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าเห็นเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ เห็นเลขตัวใดตีเอาเด้อค่ะเด้อ ว่าสิตรงกับเจ้าของคิด หรือกับสิตรงกับอันเพิ่นเขียนให้บ่นะคะ เพิ่นเขียนให้แบบหนึ่ง แต่ว่าอันห่าเทื่อนี่เฮาเห็นก็ตัวเลขคนละอย่างกันเนาะค่ะเนาะ เห็นตัวเลขไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ดวงไผดวงมันเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นเห็นเป็น เพิ่นเขียนให้เลขตัวนี้ แต่ว่าห่าเทื่อ FC อาจสิเห็นเป็นเลขตัวนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ให้ไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ เพชรพารวยก็มาอยู่ตรงเรือโบราณเนาะค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะว่าเพิ่นสิบอกเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งในท้ายคลิปเนาะค่ะ กลางคลิป ท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพชรพารวยเนี่ยเด้อค่ะ คนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรพารวยเนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยน้องใหม่เนาะค่ะเนาะ กำลังเปิดช่องใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ผิดถ่ายบ่ชัดหรือว่าเว้าบ่ค่อยคล่อง ผิดพลาดหม่องใดก็ขออภัยแหน่เด้อค่ะ ไปค่ะ ไปตามเบิ่งในคลิปเลยเด้อค่ะ ว่าเพิ่นปล่อยเลขตัวใดค่ะ
แม่น นั่นละบ่มีหมวกมาวี่เนี่ยเป็นอย่างยายเอาหมวกมาวี่เนี่ย
เออเอาหมวกมาวี่เนี่ยเป็นอย่าง ยายเป็นผู้หญิงวี่เลย
เอาวี่วี่เพิ่นเนี่ย บ่แต่คนต่างนี่แล้ว
แกเขียนไงนะ โอเคโอเค
703แล้วก็เป็นลม
เอาไปเลย เอาพี่เอาพี่ยายหันมาถอยวะ หันมากล้องหน่อยเด้อบาดเด้อ หันมา เอาไปหมด หันมานี่หันมา เอาไปให้ตาปูเด้อ
โอ้ยแน่ แน่
ขอน้ำเนจ้า
แน่ โอ้ยเนาะ
เบิ่งให้เบิ่งน้ำแน่บ่มีนั่นน่ะ
แน่เอาคนหันมาหันไปเรื่อยบัดนี้เอา ตาย
หันมาทางนี้แน่ทางนี้เบิ่งอีกน้ำอีกแน่
เดี๋ยวเพิ่นทายทั้งนั้นก่อนตา เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวสิหันในเบิด
703บ่703
หันมาเนี่ย โอ้ย เอาเด้อเอาเด้อมาทางนี้เด้อมาทางนี้มาทางนี้เอาไปเอา
703อายุ31
31อยู่บ้านน้องเกาะ ยัง บ่รู้สึกตัวเลยเนาะตอนที่ข่าว บอก ดีขึ้นแล้วเนาะ บ่อายดอกลูก ครับผมครับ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 
เพิ่นเขียนในเลขในหัวเรือเขียนตัวไหนครับแม่เห็นน้ำเพิ่นบ่เห็นน้ำเพิ่นบ่ คุณแม่จ๋าแม่จ๋าเพิ่นเขียนหัวเรือเขียนว่าตัวไหนครับ
เดี๋ยวให้ปู่รดน้ำมนต์แม่ก่อนเดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้นี่
เอาหนมมดให้
เพิ่นเขียนใส่กดจานเอามาเบิ่งดินสอเจ้าข่อยสิเขียนให้เบิ่ง
มันมือบ่ว่างเลยแม่ตัวไหน
เอาเพิ่นเขียนใส่
นี่เอ้า เพิ่นเขียนตัวไหน เขียนตัวจานนี่ เพิ่นเขียนให้ตัวไหนแม่ไปเห็นน้ำเพิ่นอยู่ติ
แม่
โอ้อยู่ขอบเบ็ดตัวนี้
อยู่ขอบเฮียพุ่น
เขียนหัวเรืออ๋อ
อยู่หางกูติ
จ้าอยู่หางเฮียแต่ว่าตัวนี้ส่วนหางตัวนี้ออกไปจักหน่อยเด้อเลขศูนย์เนี่ย
โดยสายตาแม่ว่าจัง
อ๋อ 7
เออแต่ว่าตัวนี้มาจังซี่มาจังซี่
ได
70
อันเนี้ยมาจังซี่แต่ว่า
เขาใบเก็ตใส่มือเขาอีกเก็ตแต่หน้าตา
ครับ
บัดเพิ่นสิไปเพิ่นเฮ็ดจังซี่จ้ะ เฮ็ดจังซี่เพิ่นก็ลุก
อ๋อ
เวลาเพิ่นลุกขึ้นมาเพิ่นก็
อ๋อ
แม่ว่าเป็นตัวไหนครับแม่คิดว่า
ฉันว่า730
730เดี๋ยวไปถามแม่เพิ่นครับ
730